สวัสดีค่ะ พบกับรายการจะเอาคันนี้เป็นประจำที่กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนะคะ วันนี้เกมมีรถสวยๆ มาฝากคุณผู้ชมให้ชมกันนะคะ กับ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6 ตัว G ตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2016 ราคาขายอยู่ที่ 449,000 บาท แต่บอกก่อนได้เลยว่าสำหรับรถนะคะ รถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ 4 ที่นั่งอย่างอัลติสคันนี้เนี่ยเกมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ กับราคาแล้วก็คุณภาพในการใช้งานนะคะ ใช้งานได้หลากหลายแล้วก็ภายในกว้างนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้จะมาพร้อมกับล้อ Max Alloy ขนาด 16 นิ้ว ซึ่งเป็นลวดลายทรงเดิมของตัวอัลติสเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้ากันนะคะสำหรับตัวนี้ เครื่อง 1.6 ตัว G ปี 16 นะคะ ได้กระจังหน้าโครเมียม ตาไฟเป็นหลอดไส้ แล้วก็ยังมีไฟหรี่ LED ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะออกแนวแนวสปอร์ต แล้วก็ความหรูหรานิดนึงนะคะ บวกกับความสปอร์ตทันสมัย และส่วนการใช้งานเนี่ยคือแบบว่าล้ำสมัยโคตรๆเลยนะคะ ทางด้านข้างของเราเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับ สัญญาณไฟเลี้ยวนะคะ ทางด้านข้างกระจกทั้งสองข้างเลย มือเปิดตัวนี้นะคะ จะมีเป็นเส้นแถบโครเมียมให้ทั้ง 4 ประตูเลยนะคะสำหรับทางด้านมือเปิดเป็นลวดลายเฉพาะนะคะของตัว 1.6 ตัว G นะคะ สังเกตนิดนึงทางด้านขอบกระจกนะคะ ทางด้านฝั่งต่อหน้าแล้วก็ตอนหลังเลยตัวนี้ด้านล่างนะคะ จะเป็นเส้นแบบว่ายาวมาเลยทำให้ดูนะคะหรูหราอีกหนึ่งแบบเหมือนกัน ทางด้านท้ายของเรานะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยว ตัวนี้นะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงโฉมสักเท่าไหร่นะคะสำหรับตัวปี 2016 นะคะอัลติส 1.6 ตัว G นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว G นะก็ถือว่าคุ้มในระดับหนึ่งเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบ เป็นคุณภาพข้างในเบาะหนังนะคะคอนโซลแบบว่าการเล่นฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยคือหลากหลายแล้วก็ทันสมัยนะคะ เกมแนะนำคันนี้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมนะคะ ความสวยงามนะคะ ภายในกันต่อดีกว่า ตรงประตูนะคะเดี๋ยวเกมจะนำเสนอให้นิดนึงสำหรับตัว G ของเราเนี่ยจะมาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทเลย มีเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะ แล้วก็การปรับกระจกและพับกระจกด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย ประตูของเราเนี่ยมีระบบ central lock นะคะ แล้วก็จะมีเป็น2สี two-tone ด้วยนะคะสำหรับทางด้านประตูเบาะคอนโซลนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังคาบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ภายในเป็นแบบ two-tone กันไปเลย ต่อมานะคะทางด้านพวงมาลัยของเรานะคะ พวงมาลัยของเราเป็นระบบ multifunction นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่วงพวงมาลัยเลย แล้วก็ควบคุมทางด้านเครื่องเสียงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าทางด้านคอนโซลหน้าของเราจะเป็น2สี two-tone แบบนี้นะคะ แล้วก็เล่นในการเล่นฟังของวิทยุนะคะ ทั้ง CD บลูทูธนะคะ แล้วก็คือได้หลากหลายประโยชน์มากสำหรับตัวอัลติสคันนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านคอนโซลภายเนี่ยจะ เหมือนแบบว่า แอบความหรูหราไว้นิดนึงนะคะ ถ้าดูจากรูปลักษณ์นะคะ ทางด้านหน้าคอนโซล มีเป็นนาฬิกาบอกแบบดิจิตอลนะคะสำหรับตัวนี้ ในส่วนเบาะของเรานะคะ มันจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ทั้งคันเลยฝั่งทางด้านคนขับคนนั่งแล้วก็ตอนหลัง ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เบาะคนขับเนี่ยจะปรับระดับกันได้ถึง 2 ระดับไปเลย บอกแล้วว่าคันนี้นะคะหรูหรามากแล้วก็การใช้งานน้อยเลย เพราะว่าเลขไมล์ของเราเนี่ยนะคะเดี๋ยวให้ชม ตัวนี้เลขไมล์60,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะสำหรับไมล์คันนี้ TOYOTA COROLLA ALTIS 1.6 ตัว G ปี 2016 เราขายราคา 449,000 บาท บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ ต่อมาทางด้านห้องผู้โดยสารของเรานะคะเดี๋ยวเกมจะพาไปชม ห้องผู้โดยสารของเราเนี่ยนะคะ ตัวนี้ บอกนิดนึงว่าแอบความหรูหราเหมือนกันสำหรับทางด้านห้องผู้โดยสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยทางด้านคอประตูของเรานะคะ ก็จะมี2สีทูโทนมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ไปทางด้านในนิดนึงตรงนี้ตรงคอนโซลกลางนะคะ ที่ฝั่งตอน2เนี่ยจะมีเป็นช่องกระจายไฟให้2ช่องนะคะ นี่ชาร์จแบตได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นพอร์ตนะคะ เดี๋ยวให้ดูพอร์ต USB นะคะ แบบคู่เลย เปิดปิดได้นะคะ ใช้งานได้แบบสะดวกสบายมาก แล้วก็ทางด้านฝั่งคนนั่งเนี่ยแถบโน้นจะมีเป็นกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะเบาะก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะสำหรับคันนี้ตอน2นะคะ สามารถนั่งได้3ที่นั่งนะคะ มีสาย belt 3ตำแหน่งกันไปเลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องนั่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวเกมจะพาไปชมห้องเครื่อง แน่นอนว่าเลขไมล์60,000 กว่าโลนะคะ กับอันติสปี 2016 ของเราคันนี้ หาไม่เจอ นะเลขไมล์นะคะ น้อยการใช้งานน้อยแล้วเราก็มาดูสภาพห้องเครื่องกันว่ามันจะน้อยแล้วก็ไม่ใช่น้อยสิ จะใหม่แบบกริบขนาดไหนนะคะ เรามาดูกันเลย สำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ มีระบบเบรก ABS ให้นะคะ เป็นตัวช่วยกระจายแรงเบรกให้แบบว่าเบรกได้มีประสิทธิภาพมากๆ แล้วก็สังเกตนิดนึงนะคะ โครงสร้างห้องเครื่องนะคะ จะเป็นลักษณะเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรูทางด้านคานหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านน็อตฝากระโปรงนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลย ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขันหรือว่าขยับเลยสักนิดเดียวนะ อันนี้เราการันตีเลยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกมก็พามาชมรถสวยๆของเรากับ TOYOTA COROLLA ALTIS 1.6 ตัว G ปี 2016 ราคาขายอีกทีหนึ่ง 449,000 บาทตัวนี้จัดไปได้เลยนะคะ ใช้งานแบบว่าอีกระยะยาวกันไปเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ หรือว่าแฟน YouTube ของเราต้องการชมรถเพิ่มเติม หรือว่าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้หรือว่าจะ inbox เข้ามาทางช่องทางติดต่ออื่นๆ ได้เลยเช่นกันนะคะ เกมจะจัดรีวิวนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างจุใจแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะ เกมต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เกมด้วย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ